สวัสดีค่ะสำหรับวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นป.1 นะคะทีนี้ครูทรายจะมาทบทวนในเรื่องของซอฟต์แวร์นะคะซอฟต์แวร์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการใช้งานซอฟต์แวร์เบื้องต้น ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับคำว่าซอฟต์แวร์กันก่อนค่ะ คำว่าซอฟต์แวร์ก็คือชุดคำสั่งหรือโปรแกรมที่สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามความต้องการของผู้ใช้งานนะคะ ซอฟต์แวร์จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโปรแกรมก็ได้ค่ะ ซอฟต์แวร์ในชีวิตประจำวันของเรามีมากมายนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กัน ทั้งหมด 3 โปรแกรมด้วยกันนะคะ ดังนี้ค่ะ โปรแกรมที่ 1 นะคะ โปรแกรม Microsoft Word นะคะ สัญลักษณ์ของโปรแกรม Microsoft Word จะเป็นตัว W ที่อยู่บนพื้นสีน้ำเงินนะคะ เมื่อเราใช้เมาส์นะคะคลิกเปิดโปรแกรมนะคะ โปรแกรมจะเปิดขึ้นมาจะได้หน้าต่างของโปรแกรมดังนี้นะคะ โปรแกรม Microsoft Word จัดเป็นโปรแกรมประมวลคำนะคะ ที่ช่วยจัดทำงานเอกสารต่างๆ เช่น เอกสารรายงาน จดหมาย บัตรอวยพร ปกรายงานเป็นต้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างงานเอกสารที่ทำด้วยโปรแกรม Microsoft Word กันนะคะ เอกสารรายงาน จดหมาย บัตรอวยพร ปกงานเอกสารต่างๆ ค่ะ ต่อไปนะคะ โปรแกรมที่ 2 โปรแกรม Microsoft PowerPoint ค่ะ โปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะ จะใช้สัญลักษณ์ตัว P ที่อยู่บนพื้นสีแดงอมส้มนะคะ เมื่อเราใช้เมาส์คลิกเปิดโปรแกรมนะคะ เราจะได้หน้าต่างของโปรแกรม Microsoft PowerPoint ดังรูปนี้นะคะ โปรแกรม Microsoft PowerPoint จัดเป็นโปรแกรมนำเสนอข้อมูลที่ใช้ทำงานนำเสนอต่างๆ เพื่อถ่ายทอดให้ผู้อื่นเข้าใจง่าย โดยการนำข้อมูลต่างๆ เช่น ข้อความ รูปภาพ กราฟ เสียง และวิดีโอมาใส่นะคะ โดยจัดให้อยู่ในรูปแบบของสไลด์ค่ะ เรามาดูตัวอย่างงานนำเสนอกันนะคะ งานนำเสนอต่างๆนี้นะคะ จะมีการใส่ข้อความใส่รูปภาพ สามารถใส่กราฟหรือแผนผังต่างๆได้นะคะ แล้วเราก็นำข้อมูลที่เราจัดทำเนี่ยออกไปนำเสนอให้ผู้ชมนะคะ ที่มารับชมนะคะ ได้เข้าใจนะคะ ส่วนใหญ่แล้วโปรแกรม Microsoft PowerPoint จะนิยมใช้กับการ บรรยายในห้องประชุมใหญ่ๆ ที่มีผู้ชมเยอะๆนะคะ แล้วก็ขึ้นเครื่องฉายนะคะ เพื่อฉายให้ผู้ชมในห้องประชุมมองเห็นเนื้อหาที่เรากำลังทำการบรรยายได้ชัดเจนนะคะ จากภาพนะคะเห็นไหมคะจะเป็นการบรรยายในห้องประชุมที่ทำงาน หรือจะเป็นการบรรยายประกอบการเรียนรู้นะคะ ในโรงเรียนก็ได้ค่ะ ต่อไปโปรแกรมที่ 3 โปรแกรม Paint นะคะ โปรแกรม Paint นะคะ สัญลักษณ์ของเขาจะเป็นจานสีแล้วก็พู่กันนะคะ เมื่อเราใช้เมาส์คลิกรูปจานสีที่เป็นสัญลักษณ์ของโปรแกรม Paint แล้ว พอโปรแกรมเปิดมาก็จะได้หน้าต่างของโปรแกรมแบบนี้ค่ะ โปรแกรม Paint นะคะจัดเป็นโปรแกรมประเภทกราฟิกที่ใช้จัดการเกี่ยวกับรูปภาพบนคอมพิวเตอร์ โดยผู้ใช้สามารถจะวาดภาพขึ้นมาใหม่ หรือนำภาพที่มีอยู่แล้วมาตกแต่ง ปรับปรุงแก้ไขใหม่ก็ได้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ งานกราฟิกกันค่ะ อันนี้เป็นภาพที่วาดขึ้นมาใหม่ด้วยโปรแกรม Paint นะคะ นี้เป็นภาพนะคะที่เรามีอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นภาพถ่าย แล้วเราก็มาทำการตกแต่งปรับปรุงแก้ไขใหม่ อาจจะปรับเปลี่ยนสีหรือเพิ่มข้อความลงไปก็ได้ค่ะ ซอฟต์แวร์ต่างๆนะคะ มีประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราอย่างมากนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทำงานอะไรนะคะ เราต้องเลือกใช้ซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมให้เหมาะสมกับงานนั้นๆนะคะ
นะคะนี่ก็เป็นซอฟต์แวร์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ ซึ่งครูทรายก็ได้อธิบายในสัปดาห์ที่แล้วไปแล้วว่า โปรแกรมต่างๆเขาก็จะมีส่วนประกอบมากมายนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูตรงนี้กัน เป็นเรื่องของ
สวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะ การสร้างโฟลเดอร์นะคะ ลองมาดูกันนะคะ
การสร้างโฟลเดอร์ การสร้างโฟลเดอร์ในการจัดเก็บงานให้เป็นระบบ จะช่วยให้สามารถเรียกไฟล์นั้นได้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้น ขั้นตอนการสร้างโฟลเดอร์ มีดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 คลิกขวาลงบนเดสก์ท็อปหรือบริเวณหน้าจอ ขั้นตอนที่ 2 เลื่อนเมาส์ไปชี้ที่คำสั่ง New และคลิกเลือกคำสั่ง Folder ขั้นตอนที่ 3 จะเห็นโฟลเดอร์สีเหลืองและคำว่า New Folder ที่มีแถบสีน้ำเงินคลุม ขั้นตอนที่ 4 พิมพ์ชื่อโฟลเดอร์ใหม่ลงไปแทนที่
นักเรียนจะเห็นว่าขั้นตอนที่ 4 เนี่ยเขาพิมพ์ชื่อคำว่าการบ้านไปนะคะ เป็นโฟลเดอร์การบ้านนั่นเอง เราสามารถเปลี่ยนโฟลเดอร์ได้หลายรูปแบบเลยค่ะ จะเป็นเกี่ยวกับรูปถ่ายของเรา เราก็สามารถตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่าเป็นรูปถ่ายได้นะคะ
ขั้นตอนที่ 5 พิมพ์เรียบร้อยแล้วให้กดปุ่ม Enter บนคีย์บอร์ด เป็นอันเสร็จสมบูรณ์
สำหรับโฟลเดอร์นะคะเขาจะเรียกว่าไฟล์งานนั่นเองนะคะ ทีนี้ เรามาดูในแบบฝึกหัดของเรา หน้านี้นะคะเล่มนี้เนาะ ตอนนี้เราเรียนมาถึงหน้านี้แล้วหน้า 18 เนี่ยครูทรายไม่ได้ให้นักเรียนเขียนลงไปนะคะในวันนี้ เนื่องจากนักเรียนอาจจะเบื่อในการเขียนแล้ว ก็จะให้แค่นักเรียนรู้ว่านะคะว่าส่วนประกอบ แล้วโปรแกรมนี้มันชื่อโปรแกรมอะไร อย่างตัวนี้เลย จะเป็นโปรแกรมอะไรคะ โปรแกรม PowerPoint เนี้ยจะเป็นโปรแกรมประมวลคำนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนประกอบเนี้ยนะคะครูทรายไม่ได้ให้นักเรียนเขียนลงไปเนาะ อันนี้ก็จะรู้ว่าเป็นปุ่มเนี่ย ในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มควบคุมการทำงาน อันนี้จะเป็นแถบหัวเรื่องนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น แถบเมนูแล้วก็เครื่องมือต่างๆนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าหน้ากระดาษ แล้วก็จะเรียกว่าเป็นพื้นที่ของงานเอกสารนั่นเองค่ะ สำหรับอันต่อมาก็จะเป็นโปรแกรมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ เราเรียกมันว่าโปรแกรม PowerPoint ซึ่งเป็นโปรแกรมในการนำเสนอนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบก็เช่นกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการควบคุมการทำงานนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นแถบหัวเรื่องของงานนะคะ ในส่วนที่เป็นช่องๆเนี่ย เขาจะเรียกว่าแถบนำทาง นำทางไปช่องที่1 ช่องที่2 ช่องที่3 เราสามารถสร้างงานได้หลายช่องมากเลยค่ะ แล้วอันนี้ในส่วนนี้นะคะ จะเป็นแถบข้อมูล ข้อมูลและเครื่องมือต่างๆนั่นเอง เป็นแถบเมนูเครื่องมือต่างๆนะคะ และส่วนกระดาษตรงกลางนี้ว่างๆ ก็คือพื้นที่ในการนำเสนองานนั่นเองค่ะ ส่วนนี้เป็นโปรแกรมกราฟิก ซึ่งเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับรูปภาพนะคะ ส่วนประกอบเขาก็ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นปุ่มควบคุมการทำงานเช่นเดียวกัน และตรงนี้ก็เป็นแถบหัวเรื่องนะคะ ในส่วนตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็จะเป็นเมนูและก็เครื่องมือต่างๆของเขานะคะ แล้วตรงกลางนี้นะคะ กว้างๆขาวๆเป็นพื้นที่สำหรับการวาดภาพนั่นเองค่ะ แต่งานต่อมาที่จะให้นักเรียนทำก็คือเป็นหน้าที่ 20 นั่นเองค่ะ ซึ่งหน้าที่ 20 นั้นนะคะ เขาให้นักเรียนเนี่ยดูรูปภาพ แล้วจัดหมวดหมู่รูปภาพลงในโฟลเดอร์ โดยเขียนชื่อภาพลงในช่องว่างนะคะ ก็จะมีรูปภาพหลายรูปภาพเลย อมยิ้ม สุนัข ตู้เย็น แมว โลมา พัดลม เค้ก แล้วก็โดนัทนั่นเองค่ะ ทีนี้ด้านล่างเขามีโฟลเดอร์อยู่ 3 โฟลเดอร์ค่ะ สีชมพูเนี่ยคือของหวาน สีเหลืองคือสัตว์ สีเขียวคือเครื่องใช้ไฟฟ้า นักเรียนดูภาพด้านบนของหนังสือนักเรียนนะคะ ซึ่งภาพแรกเป็นอมยิ้ม อมยิ้มเนี่ยนักเรียนควรจะเอามาเก็บในโฟลเดอร์ไหนคะ ของหวาน สัตว์ หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเอ่ย อมยิ้มเป็นของหวานนะคะ เอามาเขียนในช่องของหวานตรงนี้เลย ต่อมาเป็นสุนัข สุนัขเป็น เป็นอะไรเอ่ย เป็นของหวาน เป็นสัตว์ หรือเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าคะ เป็นสุนัขนั่นเอง ภาพต่อมาเป็นตู้เย็น ตู้เย็น ตู้เย็นเป็นอะไรเอ่ย เครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเอง ทีนี้เหลือแมว เหลือโลมา พัดลม เค้ก แล้วก็โดนัทนะคะ นักเรียนลองเอามาใส่ในช่องของโฟลเดอร์ให้ถูกต้องดีกว่าเนาะ ที่เหลือให้นักเรียนลองทำเองนะคะ